ปิดฉากรัก หก ปี มัดหมี่พิมดาวประกาศลดสถานะชีวิตคู่สามี สัวศุภชัยแล้ว ล่าสุดได้ออกมายอมรับว่าได้ลดความสัมพันธ์ในฐานะเป็นสามีภรรยากับนักธุรกิจหนุ่ม สัวศุภชัย กาญจนศักดิ์ชัย สำหรับนักร้องนักแสดงมากความสามารถ มัดหมี่พิมดาว พานิชสมัย ทำเอาแฟนคลับใจหาย โดยมัดหมี่เผยว่าเป็นระยะเวลากว่า ห้า เดือนแล้ว ที่เธอและฝ่ายชายได้ตัดสินใจลดสถานะลง แต่ถึงอย่างนั้นความสัมพันธ์ในด้านความรู้สึก ก็ยังคงมีความรักและความหวังดี มอบให้แก่กันอยู่เสมอ รวมถึงทุกวันนี้ก็ยังคงพูดคุย ถามไถ่ข่าวคราวกันได้ เหมือนพี่น้องตามปกติ และไม่ได้ทะเลาะหรือโกรธเกลียดกันแต่อย่างใด และโอกาสกลับมาร่วมกันเหมือนเดิมอีกครั้ง จะมีความเป็นไปได้หรือไม่นั้น มัดหมี่พิมดาวเสริมว่าตัวเธอเองก็ยังไม่รู้ แต่สำหรับตอนนี้เธอและสัวศุภชัยยังคงมีความรักให้แก่กัน แม้จะไม่ใช่ในรูปแบบของสามีภรรยา แต่ก็เป็นความรักในรูปแบบของพี่น้องและคนในครอบครัว ขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ